ทำไมถึงมีสตูดิโอรีไซเคิลซ่อนตัวอยู่ในย่านทรงวาด
ที่นี่คือ A Thing That is Pieces
สตูดิโอศิลปะที่ทำงานรีไซเคิลจากฝาขวดน้ำ ก็คงพอดูได้จากฝาขวดน้ำที่เต็มหน้าสตูเลย จุดเริ่มต้นของที่นี่ก็คือการที่เจ้าของทั้งสองคนพี่เหมียวและพี่พิมพ์ทำงานศิลปะกันอยู่แล้ว แล้วก็เริ่มมองหาวัสดุอื่นๆจนมาเจอพลาสติกแล้วก็อินกับเรื่องราวของมันเลยเอามาใส่ในงานดีไซน์ผ่านการรีไซเคิล ซึ่งเชื่อป่าว่าฝาขวดน้ำที่เห็นทั้งหมดเนี่ยมาจากแค่ย่านชุมชนทรงวาดย่านเดียวนะ ตอนแรกๆพี่ๆเขาก็ไปขอมาจากร้านกาแฟบ้าง รถเข็นขยะบ้าง แต่หลังๆก็คือได้คนในชุมชนเนี่ยแหละรวบรวมเอามาให้ แล้วก็ผลิตออกมาเป็น product ต่างๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนขยะจากในชุมชนมาเป็นสิ่งของเฉยๆนะ แต่มันยังทำให้เกิดการจ้างงานคนในชุมชนมากขึ้นด้วย เพราะเวลามีงานเข้ามาพี่ๆเขาก็ทำกันสองคนไม่ไหว ก็ได้ไปจ้างงานคนในชุมชนให้ช่วยคัดแยกประเภท แยกสีฝาขวดน้ำอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย รวมถึงจ่ายค่าแรงอย่างเหมาะสม คนทำก็ได้ upskill ไปในตัวอีก หรือเวลาจะหาของอะไรผลิตอะไร ก็จะอุดหนุนธุรกิจในชุมชน อย่างพวกโมต่างๆ ก็ไปใช้บริการร้านเหล็กในย่าน เราว่านี่คือการพัฒนาชุมชนได้ยั่งยืนสุดๆอะแต่ก็แอบรู้pain point มากๆถึงแม้คนในชุมชนจะรู้ว่าพี่ๆเขาเอาขยะมารีไซเคิลแต่ตัวขยะก็ยังไม่ค่อยลดลงเลย
เพราะอาจจะคิดว่ามีที่ทิ้งแล้วเลยจำเป็นต้องสร้าง awareness ในเรื่องนี้กันมากขึ้น
อ่ะแอบอวดวันนี้ที่เรามาก็ได้ทำเวิร์กช็อปพวงกุญแจรีไซเคิลกันด้วยนะ
ซึ่งพี่ๆเขาก็มี plan จะเปิดเวิร์กช็อปให้คนนอกเข้ามาทำกันในอนาคต
ใครที่ฟังแล้วชอบเรื่องราวของสตูดิโอนี้ ก็ไปติดตาม A Thing That is Pieces กันได้เลยนะ หรือถ้าใครอยากอุดหนุนพวกสินค้ารีไซเคิลเนี่ยเขาก็มีวางขายอยู่ในร้านกาแฟใกล้ๆกันชื่อร้านพิเศษ